โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้วนะจ๊ะก็มีอยู่เกมเดียวช่องเดียวก็ลงอยู่เกมเดียวครับ <laughs> ช่องอื่นๆนี่เขาอาจจะปะปนเกมอื่นกันบ้างใช่ไหมแต่บางคนก็ลงสายไอเดนไปเหมือนกับผมเลยก็คือแบบ ผมก็เหมือนกับเขาแหละ ไม่ใช่เขาเหมือนกับผมหรอกเออโอเค วันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของ skin หมอเอ่ออะไรนะ ออกดึกกลับเช้านะเออชื่อ skin เนี่ยออกแนวแบบว่าพนักงานออฟฟิศมากเลยนะเออชื่อออกแบบแนวพนักงานออฟฟิศแต่พอลองดูชุดจริงๆนี่ออกแนวกรีกโรมันมากเลยนะครับผู้ชม <laughs> ผมไม่เข้าใจคนตั้งชื่อ skin เลย เออ แบบชื่อเนี่ยคือออกดึกกลับเช้าเนี่ยคือความหมายก็แบบว่าเหมือนพนักงานอะไรอย่างเงี้ยเออออกดึกแล้วแบบออกออกงานดึกหรือว่ากลับตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบควรแบบหมอไข่ควรควรใส่ชุดอะไรนะเออเขาเรียกว่าอะไรชุดพนักงานอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพนักงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดไปได้เนาะเออโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างฮะรูปร่างหน้าตาหมอกินออกดึกออกเช้านะจ๊ะเดี๋ยวเราไปจัดกันนะเกมหนึ่งดีกว่านะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวหายกันไปนานอีกเดี๋ยวหลังๆมาเนี่ยผมจะลงคลิปให้มันถี่ขึ้นแล้วก็สัญญาจริงแต่อาจจะมาวันละเอ่อวันละหนึ่งเกมหรือว่าสองเกมก็ว่ากันไปแล้วแต่เพราะวันนั้นน่ะผมจะอัดได้กี่เกมนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผม โอเค เรามาเจอในส่วนของโหมดแปด vs สองกันนั่นเองนะก็บอกกันเลยว่าหลายคนที่ชอบให้ผมเล่นแปด vs สองมาเมื่อก่อนนะ บอกเลยไอ้ตอนสมัยผมทำช่องใหม่ๆเนี่ยโอ้เขาชอบมากเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็น main forward ไงเออชนเอาชนเอาอ่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องหาบอกฟอร์ forward เลยไม่เล่นแล้ว <laughs> ชนวุดชนว่าวชนไม่ไหวจริง เออเหมือนในเกมเหมือนเกมนี้เราจะเจอโพลันหรือว่าไอ้ล้อแตกของเราเองนะอ๋อถ้าเราเจอโพลันเนี่ยพยายามอย่าไปปั่นตรงที่โล่งๆนะปั่นตรงที่มีเครื่องถอดรหัสแล้วก็ใกล้ๆกับหน้าต่างจะดีมากนะครับ โอเคมันจะมีนักบวชมาช่วยเราด้วยนะครับนะเออในแปดวิสองเนี่ยคือประดับเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาเออเอาประดับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่วนใครยังไม่รู้ว่า skin นี้ได้จากตรงไหนนะครับ ก็คือได้จากการเดินเต๋านั่นเองนะเมื่อเดินเต๋าครบเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับก็จะได้ skin ในส่วนของเอ่อออกดึกกลับเช้าไปฟรีๆกันเลยนะครับแล้วก็เป็น skin limited edition ด้วยนะจ๊ะที่จะไม่กลับมาให้หากันแล้วนะครับถ้าไปแล้วก็ไปเลยนะฮะใครชอบหมอนี่ต้องอย่าลืมไปหากันด้วยนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เราก็ปั่นไฟกันไปก่อนนะเอาจริงๆผมว่ามันเรื่องจริงนะที่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวนี้คือปั่นไฟไวมากท่านผู้ชมก็ดูดิคือผมปั่นแต่พิเศษสองคนคือเครื่องแม่งไวจัดอะ <laughs> โอ้โหเสร็จไปแล้วสองเครื่อง hunter เพิ่งไล่ได้คนเดียวอะเผื่อๆหาอีกสองสามเครื่องนี่โอ้อีกเครื่องนึงแล้วอะ นักสำรวจแรกก็โดนอ้าวโพลันว่ะ นี่ไงฮะถ้าเราเกาะตรงหน้าต่างไว้เราก็จุกได้โอ้โหกาลาเทียว่ะเอามาหมดเลยเอาเอาว่ะบัตเตอร์บัตเตอร์เอาเอาอุ้ยลบลบลบ <laughs> กันจีโดนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราฮิวครึ่งได้เราฮิวครึ่งได้โอ้โหหลบแบบนี้ต่ออ่ะมาฮิวฮิว อืมเอาว่ะเหมือนกันจีเขาจะโดนสาปอะครับนะ เอาว่ะกาลาเทียมัน <laughs> แล้วก็กลับไปโดนอีกครั้งอ่ะนะโอ้โหเอาว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่กำลังจะตายโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยนักสำรวจแรกกันก่อนดีกว่าน้องกั้นของเรา เอาอ้าวเราเจอคู่หูคู่แฝดมาให้ผู้ชมอ้าวอ้าวเดินมาทำไมล่ะลูกไม่ปั่นไฟล่ะลูกอ้าวไม่ปั่นไฟ <laughs> อะไรเราเจอคู่หูอะไรจะแย่งช่วยเหรอไม่ได้ไม่ได้เราเราได้ก่อนเราได้ก่อน <laughs> โอเควิ่งกันมาตรงนี้กาลาเทียผมยังตามกันอยู่นะมันจะตามในของน้องกั้นนะครับ เดี๋ยวเราซื้อรองเท้าก่อนดีกว่านะถ้าได้จูเราจะได้สบายหน่อย โอเคเหมือนบัสเตอร์เหมือนจะไล่ตีกาลาเทียเลยดู <laughs> มันมันโหดร้ายทารุณกันจังวะเคยสมัยนี้อ่ะโอ้โหท่านผู้ชมดูดูก่อนเราซื้อน้ำหอมมาก่อนจ้าโอ้โหได้อยู่นะได้อยู่ที่แปลว่ากำลังจะตายครับผมท่านผู้ชมเราก็เดินกันไปต่อชีวิตต้องเดินตามหาความฝันแม้จะลุกล้มคุกคามเท่าไหร่เอาวะฮันฮันเตอร์วะฮันเตอร์กับบัสเตอร์เอาโดนไปหนึ่งทีฮะแบบนี้นอกันยังไงนอกันเอาแล้ววิ่งไปทางนั้นทำไมล่ะลูกโอ้ย what the hell งงกับนอกันจริงๆ <laughs> ทำไมเขาไม่ให้ผมบล็อกให้อ่ะเอาบล็อกโอ้โหเอาว่ากูปวดท้องเลยมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วเอาวะเอาวะเอาวะโอ้โห บัสเตอร์คนนี้ผิวอยู่นะเออเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคเราฮิวให้เขาก่อนนะท่านผู้ชมแต่ว่ากระ เฮียเห็นเราแล้วนะครับโอ้โหเอาวะมันจะง้างลูกปั่นรอแล้วด้วยนะวิ่งกันไปก่อนนะท่านผู้ชมอ่ายังไงจังหวะนี้อันอันอันล้อหลอกล้อหลอกอันนี้ยังไงอะเราอะยังไงอันนี้ล้อหลอกล้อหลอกยังไงยังไงอันนี้โอ้โหเก้าอี้เต็มเต็มอย่างงี้พี่เลยอย่างชอบไปเลยอ้าวโอ้โหพี่พี่กันพี่กลโอ้เอาอะเอาอะเอาเอาเอามีคนถอนน้ำด้วยโอเคมามาเราถอนให้ไหมแอลเออเราถอนให้เองมาหันหลังมาจ้าโอเคเรียบร้อยยังไงตรงนี้เดี๋ยวเราบล็อกให้เพื่อนบล็อกให้เพื่อนดีกว่าอะไรอะไรยังไงเอาไปหนึ่งทีก่อนบล็อกได้ไม่เป็นไรพี่จะได้ฮิวเอาแต้มเอาว่ายังไงบัสเตอร์ฮะบัสเตอร์ยังคง support ในส่วนของน้องกั้นกันอยู่ฮะจังหวะนี้ยังไงลูก้าวิ่งออกไปแล้วไม่รู้วิ่งไปไหนครับผมมันไม่ได้เกี่ยวลูก้าในเกมนี้คือน้องกั้นโดนไล่ครับ <laughs> โอเคนน้องกั้นก็แอบไว้ตรงนี้จ้ายังไงอ้าว อ้าวบัสเตอร์ล้มไปแล้วรอนบัสเตอร์ล้มไปแล้วโอ้โหพับไม้ไม่ขัดกันด้วยท่านผู้ชม ไม่ขัดกันด้วยว่ะเอาว่ะเดี๋ยวเราไปฮิวให้น้องกั้นกันก่อน แล้วไม้ตรงนี้ก็พับไปด้วยนะกระโดดทีดังตุ้มก้ามตุ้มก้ามเลยนึกว่าปืนใหญ่นิวเคลียร์เอาวะยังไงเอ้ยนอกันนายออกหน่อยดิเฮ้ยนายเราไม่มีที่จูงเราไม่อยากล่อไปหานายอ่ะโอ้โหเอาวะเอาวะยังไงยังไงยังไงคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอใช่ไหม ก็มาดิวะน้องกาลาเทียจะเหลี่ยมกับพี่เลยไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะครับโอ้มาดิวะก็มาดิวะเอาวะ เดี๋ยวเราไปดูให้เพื่อนก่อนแต่ว่าไฟแดงมันก็ยังจี้กันมาเราต้องรอออกกันก่อนดีกว่าอ้าวเข้าไปของฉันอย่างเงี้ยพี่เลยยังชอบเลยท่านผู้ชมผมเลยยังชอบเลยโอเคเดี๋ยวเรารอช่วยปัตเตอร์กันก่อนนะ ปัตเตอร์หรือว่านักคริกเก็ตนักตีกอล์ฟของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมยังไงนะครับยังไงอันนี้เราหลอกเราหลอกอันนี้โอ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 ้โหมันดันมันมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมจังหวะมันเหลี่ยมจังหวะ โอ้เอาวะเอาวะยังไงยังไงโอ้โหบัตเตอร์คือเองจะให้ค่าบล็อกปะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่บล็อกก็ไม่ต้องบล็อก <laughs> โอเคเราอยู่กันก่อนนะท่านผู้ชม ในแปด vs สองเนี่ยก็หมอนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนนิยมเล่นกันนะครับเพราะว่าตัวมันทำประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าในแปด vs สองเนี่ยเอ่อคือ Survivor เนี่ยหรือว่าฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยสามารถเจ็บได้ทั้งหมดสามครั้งเลยนะก็คือตัวหมอเนี่ยเอ้ยสามารถเจ็บได้ทั้งหมดสองครั้งนะในหมอปีคือเจ็บได้ครั้งเดียวแล้วก็ตีอีกทีนึงก็จะล้มเลยใช่ไหมครับแต่อันนี้ต้องตีสองครั้งก่อนถึงจะล้มไม่นับตอนตาแดงนะครับนะง่ายๆว่าเอ่อตาแดงแล้วก็ตีสองครั้งแต่ถ้าไม่ตาแดงแล้วก็ตีทั้งหมดสามครั้งนะครับนะก็ตัวหมอเนี่ยจะทำให้แบบว่าเอ่อมีบทบาทได้เยอะขึ้นเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเกือบตายแล้วก็ให้หมอมาฮิวเนี่ยคือมันจะฮิวเร็วมากนะครับแล้วก็เติมเกมให้เพื่อนเล่นกันต่อได้นะอย่างไงก็น้องกาลาเทียยังไงจังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องสลับเป็นน้ำหอมกันก่อนจังหวะนี้ยังไงงานตีมันก็กลับมาก่อนนะจ้ากลับมาแล้วจ้าอยากย้อนเวลากลับไปตรงที่เก่าเอาวะกลับที่เก่าแล้วนะ เออเอากาลาเทียกาลาเทียโดนไฟช็อต <laughs> กันโลกอ่ะเออไปกันดีกว่า โอ้โหแอลแอลปั่นคนเดียวอย่างเงาเงาปั่นอย่างความเดียวดายใครไม่ทุกข์แต่แอลสุขใจ <laughs> มาได้มาได้ทุกเพลงจริง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา เราเอาเข็มออกดีกว่าไหมผมว่าเข็มมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ไหม เอาไงดีโอเคเอาออกเลยดีกว่าไหม เออเดี๋ยวขึ้นไปลักปี้กันไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นประตูไว้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมแล้วก็คือลักปี้ไว้ โอเค เดี๋ยวเราเอาหุ่นไปขึ้นประตูแล้วเราได้ไม่ต้องมาเปิดหลังเกมนะ โอเค ลักปี้เราก็ใช้ทิ้งไว้ตรงนี้กันก่อนเลยนะเมื่อกี้เราโดนทิ้งกันเองนะท่านผู้ชมเอาโดนทิ้งไว้ <laughs> เราโดน hunter ทิ้งไง hunter ไม่สนใจ hunter ไปไหนก็ไม่รู้อะเอาวะ โอเคเราหยิบปืนมาก่อนนะ อังไงเอาว่าลูก้าโดนจับว่ะท่านผู้ชมยังไงน้องกาลาเถียอ๋อไม่ใช่กาลาเถียนี่ว่ะนี่มันโพลันนี่ว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมันสลับร่างแล้วว่ะเราต้องแอบก่อนนะคำว่าแอบนี่ไม่เคยหลุดมือจากเราไปได้หรอกเอาว่ะเปิดหูขึ้นอยู่เขาก็ยังไม่เฝ้าเก้าอี้นะเออแต่ว่ามันมีลูกกรงอยู่ไง อ๋อมีการให้ตั้งใจถอดรหัสด้วยนะครับ โอ้โหเครื่องก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยลูก้า <laughs> แล้วจะให้ผมปั่นทำไมเนี่ยโอ้หมอหมอคนนั้นน่ะเขาปั่นได้ ปั่นได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็อีกนิดเดียวเดี๋ยวจะเตรียมเครื่องแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราโอ้ว่ะพาโพลันมากลับมาว่ะยังไงอยากจะเหลี่ยมพิงกับพี่อ่ะก็มาได้หมดอะครับได้ยังคืนนะครับยังไงยังไงอันแน่มาดิมาดิมาดิปกติชอบเล่นเครื่องเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเอาวะลูก้ามีการช็อตไปหนึ่งทีจ้ามีการช็อตไปแล้วนะครับเอาวะเอาวะเดี๋ยวรอหมอจุดเครื่องอะ เดี๋ยวเราก็กดหุ่นตรงประตูแล้วก็เก็บเอ่อลักบี้ดีกว่าเนาะเข็มเนี่ยมัน หนึ่งพัน บาทเองฮะเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเอาทีหลังก็ได้นะครับ โอเคยังไงยังไงเล่ายังไงเล่ามันยังไงแล้วโอเคจุดเครื่องอ้าวจุดไม่ทันนะ เหมือนลูก้าเนี่ยจะโดนโดนทานอสเนี่ยเออโดนดีดนิ้วโดนดีดนิ้วแล้วก็ล้ม <laughs> คือจุดไม่ทันหรอกครับก็หมอก็ตัดสินใจถูกนะที่ไม่ได้จุดไฟนะแต่เอาจริงๆผมเองก็ถอน้ำยังไม่เสร็จแต่ผมจะเหลี่ยมซิงกับมันนะครับก็มาดิวะก็มาดิวะไอ้ไงลงอ่ะครับมาลงอ่ะครับกลัวลูก้าตายครับก็สลับร่างมาดิสลับสิสลับสิโอ้โหไม่ทันแล้วผมบอกเลยว่าโดนแน่โอเคโดนมาหนึ่งที โพลันของเราเนี่ยยังตามลูก้ากันอยู่อ่ะโดนจุดเครื่องมาหนึ่งทีอ่ะ โอเคเราเปิดประตูกันก่อนนะมามามาเดี๋ยวเราถอนน้ำให้เอาเมกเมก <laughs> ถอนน้ำกันก่อนเออเอาวะเมกถอนให้เราก่อนเลยนะ ดูดูแบบท่าถอนนี่เหมือนท่าเกาหลังในตำนานเลยวะ <laughs> เฮ้ยเธอคันหลังเปล่าเอ้ยเราก็คันหลังนะเออเอาวะมีการแบบคันหลังกันด้วย <laughs> เฮ้ยเธอยืนนิ่งๆสิ mechanic เออเดี๋ยวถอนหลังให้เออเอาหนามออกเอาหนามออกอืมดูดูเมกนี้เหมือนเจ็บมากเลย <laughs> โอเคเหมือนหุ่นเราจะโดนตีไปแล้วนะแต่เราก็ช่างมันฮะเราก็เก็บลักบี้มาก่อนนะครับยังไงจะเหลี่ยมทิ้งกับพี่มีหนามหรือโอ้มีหนามว่ะก็โดนไปหนึ่งทีก่อนนะโดนไปหนึ่งทีแล้วไงก็ขึ้นรถไฟได้อยู่นะครับเอาอ่ะมีการสลับร่างกันมาอย่างนี้ผมว่าเขาไปดักคงไม่ทันแล้วอ่ะอ้าวขนาดนี้เขาก็กดแล้วด้วย อย่างนี้ก็สบายโกสิครับท่านผู้ชม เราลงด้านขวาเลยเออตรงนี้มีเพื่อนล้มอยู่ไงเราจะไปยิงช่วยเพื่อนท่านผู้ชมเอาวะเอาวะเอาวะยังไงยังไงยังไงน้องกาลาเทียของพี่น้องกาลาเทีย น้องกาลาเทียมของพี่ไอ้ โดนเอ้ยยังไงยังไงโอ้โหอย่างน้อยขอยิงน้องกระเทียมสุดน่ารักสักทีหนึ่งก็โอเคแล้วยังไงล่ะครับตอนนี้มีแต้มอยู่ หกพันห้าร้อย นะเราซื้อปืนได้อยู่เอาวะบัตเตอร์ว่ะใจมันรักเธอใจมัน support ว่ะเอาวะยังไงน้องกาลาเทียกาแดงๆจะไว้ใจได้หรือเปล่ายังไงตีไปหนึ่งทีนะคิกเก็ตลงไปแล้วโอ้โหเอาวะเอาวะ เออเดี๋ยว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 แป๊บนึง เพื่อนเราเอ้ยเพื่อนเราอยู่ได้โอเคเพื่อนเราไม่โดนจับเนี่ยว่าไก่บัตเตอร์โดนจับนะไปกวนตีนมากเกินไป โอเค ยังไงล่ะครับนะน้องกระเทียมยังไงน้องกระเทียมของพี่โอ้ยของนี้มีลักกี้ฟรีอีกนะปอดแล้วก็เก็บไปเลยของใครไม่รู้ <laughs> โอเค ยังไงยังไงไอ้เนี่ยบล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อนอย่าให้น้องพักผ่อนยังไงบล็อกก่อนโอ้โอ้โหโดนอีกโดนอีกแล้วเฮ้ยตรงนี้มีช่อโอ้ยลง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 โอ้ยเอาอะลงลงลง เอฟ บี ไอ open up โอ้โห เฮ้ยลงกันได้หมดเลยอ่ะโอ้โหลงไปแบบลังหนูเลยเมื่อกี้ลงกันเต็มเลยโอ้โหก็เป็นไงกันบ้างในส่วนของกินหมอกับเอ้ยอะไรออกดึกกับเช้านั่นเองนะก็ มาแค่เกมเดียวนะวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะมาลงคลิปให้บ่อยๆเลยบ๊ายบายไว้เจอกันจ้า